สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา อยู่กับเกม Free Fire นะครับ โอเคครับ กดแข่งกันเลย มาดิ กระโดดเลยครับ ลงช้าจังวะ วันนี้พี่ก็จะมายิงเล้งแดงโชว์นะครับ มีแต่เล้งแดงอะบอกเลย มีตัวลงครับกูลงที่อะไรของกูเนี่ย ไอ้เหี้ยจะลงโรงงาน ไม่เป็นไร โอเค มากูพร้อมแล้ว ของไม่ต้องเอาค้าง อ้าว เฮ้ย วิ 4G เมื่อกี้ กระตุกว่ะ เสียงกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ยเขาบวกกันอยู่ เดี๋ยวไปแจมด้วยน้องกำลังไปแป๊บนึง รอกูแป๊บเดียว โอ้กูเจอแล้วอยู่บนหลังคา เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอมาดิ โอเคแตกหนึ่งอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น กูขอหายาก่อนเพื่อน อย่ารีบอย่ารีบเพื่อน โอ้เพื่อน เดี๋ยวกูไปแป๊บนึงกูหายาอยู่ คุยคนเดียวครับ ได้ยาแล้วมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู เอานั่งทำอะไรอ่ะเอาแตกดิ เฮ้ยมันนั่งทำเหี้ยอะไรอ่ะ แตกกูไปดิ2 คิว คลิปนี้จะไม่ตัดต่อไม่อะไรเลยนะครับ จะเล่นสดๆให้ดูเลยนะครับผมจะไม่ตัดต่อสักนิดเดียวเลยครับ เอาศพอยู่งั้นกูเก็บของไงเนี่ยกระโดดได้ไหมอุ๊ยได้ด้วยว่ะ โอเคขอเปลี่ยนเป็นกอซ่า โอ้ ปัญญาแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน คลิปนี้จะไม่ตัดต่อเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ อ้าวเกาะหนึ่งเหรอวะเนี่ย เฮียกูไม่มีเกาะหรอวะ โอเคหาปืนชาร์จก่อน เก็บกัญชาแป๊บนึงนะครับ ไอ้เหี้ยไม่มีปืนชาร์จเลยว่ะ มึงจะให้กูเล่นยังไงเนี่ย ไอ้เหี้ยปืนชาร์จไปไหนหมดวะ สัตว์เอ้ย ทิ้งก่อซ่าละเผื่อจะเจอ โอเคมาดิ MP5 นี่แหละกูบอกเลยสุดจัด กระสุนลั่นเร็วโคตรๆอะเอายังเก็บไม่ได้อีกเหรอวะ โอ้เก็บไม่ได้ เหี้ยอะไรเนี่ย2 เมกเลย โอเค เฮ้ยทำไมกูกระตุกจังวะ เป่ากูหนึ่งอยู่เลยเหรอเพราะกูฆ่าไป2 คนแล้วเนี่ย ชวนคุยหน่อยดิ กระตุกจังวะ กูไม่ได้ยิงบอทนะกูบอกเลย โอ้ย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 กูไม่ตั้งดีกว่ามีอันเดียว อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ ปัญญาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  เจ็บไอ้เหี้ยเจ็บ ไอ้ซัดกูบอกเจ็บ โอเคยัดแม่มาดิ มาดิ อุ้ยเข้าแค่9เองวะเกาะเหี้ยอะไรวะ อุ้ยติดกระทะติดกระทะ มาดิมึงโผล่มาดิ โอ๊ยไม่เข้าว่ะ โผล่มาดิ มาดิ ไอ้เหี้ยไม่ออกมาวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงมาอยู่นี่ได้ไง โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอเคครับใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคมาดิ มันอยู่ไหนวะ เร็วชิบหายเหี้ยนี่ โปรวาร์ปหรือเปล่าโปรวาร์ปหรือเปล่า มึงโปรใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยมึงอยู่ไหนอะ ยิงกูดิ ยิงกูดิ เฮ้ย อ๋อกูเจอแล้วไอ้เหี้ยอยู่ด้านบน เฮ้ยมันโปรวาร์ปหรือเปล่ามันขึ้นไปเร็วจังวะ มาดิ มาดิ เจอระเบิดกูไปแดกก่อน สองลูกเอาระเบิดกูไปแดก เอาระเบิดกู อุ้ยเหี้ยระเบิดไม่ใช้งานไม่ได้เลย กูเจ็บว่ะ อุ้ยมาชาร์จอุ้ยโดนหัวไป1 เม็ด โดนหัวไป1 เม็ด54 54อุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยแตกว่ะ เฮ้ยแตกเฉย โอ้โหเหี้ยชื่อมันยิงไก่ไอ้เหี้ยเจ็บว่ะ โอ้โหแรงกู โอเคครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ